สวัสดีค่ะ ชื่ออิฟนะคะ ตอนนี้อิฟอยู่ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ ก็อิฟอยากจะทำคลิปวิดีโอนะคะ มาเล่าประสบการณ์นะคะ ในการที่ ดำเนินเอกสารนะคะ เดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตั้งแต่ยื่นวีซ่านะคะ เตรียมเอกสารเช็คอินก่อนขึ้นเครื่องนะคะ แล้วก็การดำเนินเอกสารการใช้แอปพลิเคชัน MySOS นะคะ ก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครก็ตามนะคะที่กำลัง จะมาประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็เผื่อจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนแรกนะคะที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือเอกสารในการยื่นวีซ่านะคะ ก็เบื้องต้นก็จะเป็นเอกสาร ตามระเบียบทั่วๆไปเลยนะคะ ก็จะมี 1 หนังสือเดินทางนะคะ ก็คือจะต้องมีหน้าว่างตั้งแต่ 2 หน้าขึ้นไป 2 นะคะ ใบคำร้องขอวีซ่า ใบคำร้องขอวีซ่านี้นะคะ อิฟแนะนำให้เขียนมาจากที่บ้าน เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปถึงแล้วนะคะ 1 คนเยอะ 2 พื้นที่ค่อนข้างที่จะแคบนะคะ อาจจะไม่สะดวกนะคะค่ะ 3 นะคะ รูปถ่ายขนาด 2x2 นิ้วจำนวน 1 แผ่น 4 นะคะ ก็คือแบบสอบถามการขอวีซ่านะคะ ก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ ก็คืออันนี้แล้วก็เลือกนะคะ 5 นะคะ ก็คือใบพำนักตัวจริงนะคะแล้วก็ถ่ายเอกสาร 1 แผ่น 6 นะคะ ทะเบียนบ้านตัวจริง แล้วเราก็ถ่ายเอกสาร 1 แผ่น 7 ใบเปลี่ยนชื่อ อันนี้ถ้าหากว่าใครมีก็ต้องเตรียมไปด้วยนะคะ 8 ค่ะ ERFS นะคะ ซึ่งเอกสารตัวนี้ก็คือทางต้นสังกัดของเรานะคะ ของอย่างของอิฟเป็นโรงเรียนนะคะ ก็คือเขาก็จะไปลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ พอเขาได้มาเขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรานะคะ แล้วเราก็ปริ้นออกมาค่ะ 9 นะคะ ก็คือ declaration เนี้ยก็คือเป็นเอกสารนะคะสำคัญตัวหนึ่งที่ทางโรงเรียนจะต้องกรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ประทับตาแล้วก็ส่งมาให้เรานะคะ อันนี้เราก็ปริ้นออกมาเหมือนกันนะคะ ในส่วนของเอกสารในการยื่นวีซ่าของอิฟก็มีประมาณนี้นะคะ ของวีซ่านักเรียนค่ะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะ วันเดินทางเราก็ต้องเตรียมเอกสารนะคะ ก็คือ 1 ตั๋วเครื่องบินนะ 2 นะคะ ผลตรวจ RT-PCR นะคะ แล้วก็จะต้องขอผลแบบ Fit to Fly นะคะ ของอีฟก็ตรวจที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ ก็จะได้เอกสารมา 3 แผ่นนะคะ ก็จะมี Fit to Fly แล้วก็ใบรับรองแพทย์ของทางโรงพยาบาลอีก 2 แผ่นนะคะ 3 นะคะ วัคซีนพาสปอร์ตนะคะ อันนี้คืออีฟก็เตรียมมาเผื่อเขาขอดูนะคะ ของเอฟก็ขอที่สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ 4 นะคะ ก็คือหนังสือคำมั่นสัญญาในหน้าสุดท้ายนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลนะคะ ก็จะมีอีเมลนะคะเลขหนังสือเดินทาง ชื่อนามสกุลนะคะ ที่อยู่ในการกักตัว ไฟลต์บิน เบอร์โทรฉุกเฉินนะคะ อันนี้เราก็กรอกให้เรียบร้อยแล้วก็เซ็นชื่อนะคะ ในการเซ็นชื่อเนี่ยเอฟแนะนำนะคะว่าให้เราเซ็นให้เหมือนกับเซ็นพาสปอร์ต เราจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะคะ ต่อมานะคะ 5 นะคะ ก็คือเป็น questionnaire นะคะ questionnaire นี้ก็คือมันจะมีทั้งฉบับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็จะถามเอฟยกตัวอย่างนะคะ เขาก็จะถามว่าเราอะฉีดวัคซีนอะตรงตามข้อกำหนดของเขาหรือไม่อะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาก็จะให้ตอบ yes หรือ no อย่างเงี้ย แล้วก็ลงชื่อนะคะ 6 นะคะ เราจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน My SOS นะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งค่านะคะ อย่างของอีฟเนี่ยการตั้งค่าก็คือทางโรงเรียนเนี่ยจะส่งเอกสารนะคะ ที่เป็นคู่มือนะคะ ที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าอีฟก็ดูรูปภาพประกอบนะคะ แล้วก็เปิดการตั้งค่า ซึ่งการตั้งค่าเนี้ยมันก็จะให้ตั้งค่าแบบGPS เปิดไหม Google Map เปิดไหม กล้องโทรศัพท์เปิดไหมอะไรแบบเนี้ยมันก็จะถามถาม แล้วก็ต้องเปิดให้หมดนะคะ แล้วก็อันที่ 7 นะคะ ที่จะต้องเตรียมก็คือลงทะเบียนใน COCOA นะคะ ซึ่งมันจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ COVID 19 Contact Application ซึ่งอันเนี้ยของแต่ของ F น่ะก็คือไปลงจาก My SOS ซึ่งมันก็ลิงก์กันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ในนั้นอ่ะมันก็จะให้เรากรอกข้อมูลเบื้องต้นก็คือนามสกุล ชื่อนะคะเลขพาสปอร์ต วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วมันก็จะให้แบบถัดไป พอถัดไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะถามคำถามว่าเราอ่ะมีอาการแบบนี้ไหม เราได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงไหม เราได้ใกล้ชิดผู้ป่วยไหมอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับโควิดทั้งหมดเลย เราก็ตอบคำถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันก็จะถามว่าเราอ่ะล่าสุดเนี่ยเราไปพำนักที่ประเทศไหน เราก็ตอบไทยนะคะ แต่บางคนอาจจะไปหลายประเทศ เขาก็จะต้องแบบมันก็จะมี1 2 3ให้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องกรอกให้เรียบร้อย พอไปถึงหน้าท้ายสุดปุ๊บ มันจะมี QR code เด้งขึ้นมานะคะ ให้เรารีบแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอมันก็จะมี QR code มีนามสกุลเรา มีชื่อเรา มีวันเดือนปีเกิดนะคะ วันเวลาในการลงทะเบียนในแอปนี้นะคะ แล้วก็แคปไว้ ก็ในส่วนของการลงทะเบียนของ Coco A ก็จะมีประมาณนี้นะคะ พอเรามาถึงที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องโชว์นะคะ QR code นี้ให้กับเจ้าหน้าที่เขาดูนะคะ ในส่วนของการเตรียมเอกสารก่อนขึ้นเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะพอเรา ขึ้นเครื่องนะคะ พอเราขึ้นเครื่องเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณช่วงก่อนที่จะถึงสนามบินคันไซประเทศญี่ปุ่นนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะแจกนะคะ เอกสารนะคะ ก็คือใบตรวจคนเข้าเมือง เราก็ต้องกรอกเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ พอเราลงถึงสนามบินปุ๊บนะคะเขาก็จะให้เราเดินต่อแถว พอไปถึงนะคะ สิ่งแรกนะคะที่เราจะได้ทำนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมาตรวจเอกสารผลตรวจโควิดนะคะ แบบ Fit to Fly นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะดูนะคะ ประกอบกับพาสปอร์ตนะคะว่าชื่อตรงไหมนะคะ แล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ ทีนี้เขาก็จะติ๊กถูก ติ๊กถูก ติ๊กถูกไปทีละช่องละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีผลตรวจโควิดที่ทางโรงพยาบาลให้เขาก็จะดูประกอบกัน ถ้าเราผ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ทีเนี้ยเราก็จะไป ที่ตรวจน้ำลาย พอไปถึงจุดตรวจน้ำลายเนี่ย ก็คือเขาก็จะให้เราดูว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ตรวจน้ำลายนะ อย่างเงี้ยเขาก็จะอธิบาย มันก็จะมีหลอดแก้วนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ มีหลอดแก้ว แล้วก็จะมีกรวยเล็กๆนะคะ ให้เรานะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เราอะเข้าไปตรงนี้นะ มันก็จะมีช่อง กั้นไว้นะคะ เป็นเหมือนคูหาเลือกตั้งนะคะ แต่ว่ามันจะติดๆกัน พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ ในนั้นอ่ะ มันก็จะมีรูปภาพอาหารผลไม้ต่างๆ เขาก็ให้เรามองเสร็จปุ๊บน้ำลายมันก็จะออกอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือจุดประสงค์ของเขา แต่ทีเนี้ยก็คือมันสามารถใช้ได้กับบางคนนะคะ อย่างของเอฟเนี่ย เอฟก็ดูรีวิวนะคะ ที่เขาทำไว้อย่างเงี้ยค่ะ เอฟก็มาถึงปุ๊บก็ยืนหลับตานะคะ แล้วก็นึกถึงว่าโอเค ตอนนี้ฉันกำลังอยากกินส้มตำมากๆ อยากกินอะไรที่มันแบบเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ น้ำลายมันก็จะหลั่ง แป๊บเดียวนะคะ ไม่ถึง 30 วินาทีของเอฟก็เสร็จ ก็จะมีเห็นเพื่อนๆที่เขามาหลายๆคนนะคะ ก็ยืนอยู่สักพักอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ พอจบเสร็จปุ๊บ เราก็ไปส่งที่แลบนะคะ แลบตรวจเนี่ยเขาก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะให้เอกสารเรามา1แผ่น พร้อมกับ QR code มันจะมี QR code แล้วก็ในนั้นน่ะมันจะบอกว่าตัวเลขท้ายสุดนะคะ อย่างของ F 158 เขาก็จะวงไว้ให้ บางคนก็วง2หลัก บางคนก็วง3หลักแล้วแต่นะคะ เขาก็บอกว่าให้ดูตัวนี้นะ แล้ว เวลาไปดูผลโควิดน่ะ จะได้รู้ว่าเราอะตรวจผ่านหรือไม่ผ่าน พอมาด่านต่อไปนะคะ ก็คือเราก็จะไปตรวจเอกสารหนังสือคำมั่นสัญญานะคะ ที่อีฟบอกไปว่าเราจะต้องเตรียมมานะคะ กับ questionnaire นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจดูว่า โอเค จากการลงทะเบียนมา แล้วก็ทางโรงเรียนแจ้งแล้ว เอกสารที่เราจะไปกักตัวอย่างเงี้ย ที่อยู่มันตรงกันไหมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โอเค ถ้าหากว่ามันตรงกันก็เรียบร้อย เขาก็จะเก็บเอกสารไปเลยนะคะ พอเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปด่านที่ 4 ด่านที่ 4 เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะให้เราโชว์โทรศัพท์นะคะ ว่าเราอ่ะได้ลงทะเบียนมาไหมแสดง QR code ถ้าหากว่า QR code ของเราผ่านนะคะ มันลงทะเบียนเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ไปด่านต่อไป ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เชือกคล้องคอเรานะคะ เพื่อบอกว่าโอเค จุดเนี้ยเราผ่านนะ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดินต่อไปนะคะ พอไปถึงนะคะ ด่านที่ 5 นะคะ ด่านที่ 5 เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราเนี่ยยื่นโทรศัพท์ให้ดู แล้วเขาก็จะเช็คนะคะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยที่เราโหลดมา My SOS เนี่ยถูกต้องไหม เปิดการตั้งค่าตรงไหมนะคะ ทีนี้เขาก็จะอธิบายให้เราฟังว่าหลังจากที่เรา ไปอยู่ในสถานที่หรือโรงแรมในการกักตัว เราจะต้องทำอะไรบ้าง มันจะมีแอปพลิเคชันติดตามนะ แล้วถ้าหากว่ามันขึ้นหน้าจอแบบนี้ เราจะต้องทำแบบนี้ อะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะอธิบายทั้งหมดให้ฟัง ของเอฟนะคะ โชคดีที่ว่ามีเจ้าหน้าที่คนญี่ปุ่นที่เขาพูดภาษาไทยได้ เขาก็วิ่งมาแล้วเขาก็อธิบายให้ฟังนะคะ ก็แล้ว เขาก็จะให้คู่มืออันนี้นะคะของเอฟมาดูนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าหากว่ามีปัญหาหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้คุณติดต่อตรงนี้เลยนะด่วนๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะ พอเสร็จจากตรงนี้นะคะ เราก็จะไปตรงที่นั่งรอผลตรวจโควิดนะคะ ตรงนั้นนะคะ พอไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็จะขอดูเอกสารที่อีฟบอกนะคะ ว่ามันจะมี QR code แล้วก็มีตัวเลข เขาก็บอกว่าโอเคนั่งรอในนี้นะ เราก็ไปนั่งนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆที่มาในไฟล์เดียวกันนะคะ ก็จะนั่งรอทั้งหมด แล้วก็มองดูจอนะคะ มันจะเป็นเหมือน จอทีวีแบบนี้ค่ะ แต่ใหญ่กว่านี้ ในจอนะคะ มันก็จะมีตัวเลข มีเลข2หลักเลข3หลักนะคะ มันก็จะสลับสลับสลับกันขึ้น แล้วก็มองดูว่า มัน158เนี่ยของเรามันขึ้นหรือยัง ก็นั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ พอถึง เลขของตัวเองนะคะ แล้วก็ถือเอกสารไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาก็จะดูว่าโอเคตรงกันนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราผ่านไปนะคะ แล้วก็เดินย้อนกลับไปกลับมาในนั้นนะคะ วนไปวนมา ทีนี้ก็จะไปทำเอกสารเกี่ยวกับตม.แล้วนะคะ พอไปถึงตม.นะคะ เจ้าหน้าที่นะคะก็จะให้เรียกเรานะคะ ถอดแว่น ถอดแมสนะอ่ะถ่ายรูป พิมพ์ลายนิ้วมือ เขาก็จะเอาพาสปอร์ตอะไปทำเอกสาร พอเสร็จสักพักนึงเขาก็บอกว่าอ่ะคุณไปเคาน์เตอร์ด้านข้าง แล้วก็อ้อมมา เขาก็ถามเป็นนักเรียนใช่ไหมก็บอกให้ค่ะ เป็นนักเรียนค่ะ จะทำอารุไบโตะไหมเราก็บอกว่าทำเขาก็ปริ้นนะคะใบ resident card นะคะ ให้เรา1แผ่นนะคะ ทีนี้เราก็ต้องเอาใบ resident card เนี่ยไปยื่นขึ้นทะเบียนที่อำเภอนะคะ อันนี้โรงเรียนจะพาไปค่ะ ตรงนี้นะคะใช้เวลาไม่ถึง 15 นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็พอผ่านจากตรงนี้ไปปุ๊บนะคะ เราก็ลงไปเอากระเป๋า ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะเอาลงมาแล้วก็ตั้งเรียงไว้ให้นะคะ พอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราก็ต้องไปกรอกนะคะ ใบ custom declare ซึ่งของ F เนี่ยก็คือไม่ได้มา ก็เลยไปขอเขาตรงนั้นแล้วก็เขียน พอเขียนเสร็จปุ๊บ ก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์เขา เป็นคนไทยใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เราก็บอกให้แค่นี้ค่ะ ก็เขาก็ส่งเอกสารคืนเรามาปุ๊บเขาก็บอกว่าโอเคไปได้ ทีนี้พอจบตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เดินมาตามทางตามลูกศรนะคะ มันก็จะออกประตูตรงที่เขาให้ออกเลยนะคะ ซึ่งประตูตรงนี้พอประตูเปิดปุ๊บ เราจะเห็นเอเจนซี่นะคะ ก็คือยืนเต็มเลยค่ะ ซึ่งของเอฟนะคะ ก็ได้เจอกับเซนเซ่นะคะ ที่มารับก็คือ3ท่านนะคะค่ะ แล้วก็มาส่งที่โรงแรมค่ะ พอมาถึงที่โรงแรมนะคะ ก็คือเขาก็จะให้เช็คอินปกตินะคะ พนักงานโรงแรมก็บอกกฎระเบียบค่ะ การใช้ห้องมันก็จะมีคีย์การ์ดนะคะ ในห้องนะคะ แล้วก็จะมีพวกรหัส Wi-Fi อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เขาก็จะให้เราไปนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิทุกๆวัน แล้วเขาก็จะมีตาปั๊มแบบนี้ให้ ทีนี้ก็จะมีเอกสารแบบนี้ค่ะ ในการบอกว่าเราอ่ะจะต้องไปรับนะคะ อาหารวันเวลาไหนอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีเป็นคูปองเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ค่ะ เขาก็จะมีให้แล้วเราก็ไปยื่นเขาแล้วเขาก็ให้อาหารเรามา ทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้แอปพลิเคชัน MySOS นะคะ พอมาถึงนะคะวันแรกนะคะ เดี๋ยวอิฟจะขึ้นรูปประกอบให้นะคะ ก็คือมันจะมีอยู่ 4 กรณีนะคะ กรณีแรกเนี่ยก็คือ พอเรามาถึงที่นี่ปุ๊บ เราจะต้องกดเช็คอินนะคะ ซึ่งกดครั้งเดียวตั้งแต่วันแรกที่เรามากดเช็คอินปุ๊บนะคะ ก็เป็นอันเสร็จวันที่ 23 อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว พอเข้ามาถึงวันที่ 24 นะคะ มันก็จะมีแบบสอบถามสุขภาพนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนรูปคล้ายๆแบบ paper นะคะ อยู่ช่องตรงกลาง แล้วก็กดเข้าไปมันก็จะถามว่าเราเนี่ยอุณหภูมิสูงเท่านี้ไหม แล้วเราได้ใกล้ชิดคนที่อุณหภูมิสูงเท่านี้ไหม อะไรแบบนี้ เขาก็จะให้เราทำทุกวันแล้วก็ทำส่งไปอย่างเงี้ย อันนี้คือทำทุกวันนะคะ กรณีที่3นะคะ ก็คือ การวิดีโอคอลนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันนะคะ แจ้งเตือนเข้ามา มันจะเป็นข้อความนะคะว่าจะวิดีโอคอลนะอะไรแบบเนี้ย เราก็เตรียมตัว พอประมาณสักไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ก็จะมีวิดีโอโทรเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ค้างไว้แบบนี้นะคะ 30 วินาทีค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นข้อความหน้าต่างสีขาวขึ้นมา แล้วก็กดวางได้ค่ะ เดี๋ยวอีฟจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนี้คือทุกวัน วันหนึ่งก็ประมาณ 2 ครั้งนะคะ ของอีฟเนี่ยวันละ 2 ครั้ง แล้วแต่ว่าเวลาไหนนะคะ กรณีที่ 4 นะคะ ทีเนี้ยมันก็คือจะมีข้อความเด้งเข้ามาบนหน้าจอแอปพลิเคชัน เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วมันก็จะให้เรากด พอกดปุ๊บ มันก็จะหายไป แล้วเราก็ต้องไปกดที่รูปภาพGoogle Map นะคะ กดปุ๊บ แล้วเราก็กดโอเค เวลาที่มันถามอะเมื่อไหร่เราก็ต้องทำเมื่อนั้น เพราะว่าอันเนี้ยนะคะก็คือบ่งบอกว่าเราอะอยู่จุดนี้ไหม อยู่ในสถานที่นี้ไหมนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ มันก็จะส่งมา แล้วแต่มันก็จะสุ่มเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของการใช้ My SOS ถ้าหากว่าใครสงสัยหรืออะไรยังไงก็สามารถสอบถามอีฟเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะ พอมาถึงวันที่ 26 นะคะ ตอนเช้าเนี่ยอีฟก็คือจะต้องลงไปรับอาหารเช้านะคะ พร้อมกับชุดตรวจ PCR นะคะ มันก็จะเป็นหลอดเหมือนเดิมนะคะที่ญี่ปุ่นเขาตรวจแบบน้ำลายนะคะ ก็คือเหมือนเดิม พนักงานก็จะบอกว่าให้งดน้ำงดอาหารนะ คือตื่นมาแล้วก็เก็บน้ำลาย แล้วก็เอามาส่งนะ เขาก็บอกว่าผลน่ะจะออกตอน 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นค่ะ เขาก็จะให้เอกสารแบบนี้มา แล้วก็ให้เรากรอกนะคะ ก็จะมีชื่อนะคะ แล้วก็รหัส ID ซึ่งรหัส ID เนี้ยมันก็จะมีให้เรากรอกก็คือเลขวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ ผลออกปุ๊บนะคะ เราก็สแกน QR code ตรงนี้เลยค่ะ สแกน QR code ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าผลตรวจเราอ่ะเป็นแบบไหนนะคะ ของเอฟนะคะก็คือเป็นลบนะคะ ก็คือผ่านค่ะ พอทีนี้เราได้ผลตรวจมาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีคู่มือหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราคู่มือเนี้ยก็คือจะบอกว่า โอเค คุณผ่านแล้วนะ คุณก็เข้าไปใน My SOS นะคะ แล้วก็เราก็ถ่ายรูป เขาก็จะให้เราถ่ายรูปเอกสารที่มันมี ID มี QR code นะคะ มีวันเดือนปีเกิดเราเนี่ย เขาก็ให้เราถ่ายรูปไว้ แล้วก็ให้แคปผลตรวจนะคะ เพื่อที่จะเอาไปลงทะเบียนใน My SOS นะคะว่าเราเนี่ยก็คือผ่านการตรวจโควิดแล้วนะ ผลก็คือออกมาเป็นลบนะ แบบนี้ค่ะ มันก็จะมีตรวจวันที่เท่าไหร่ ตรวจในเขตไหนอะไรแบบนี้ค่ะ ที่อยู่ตรงไหนแบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือเจ้าหน้าที่โรงแรมนะคะ เขาก็ช่วยเอฟทำทุกอย่างนะคะ ค่ะเอกสารทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการ ดำเนินเอกสารภายในสนามบินคันไซนะคะ แล้วก็การใช้แอปพลิเคชัน MySOS นะคะ ก็จะมี ประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะปรึกษาอิฟนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามอิฟหรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะคะอิฟยินดีที่จะตอบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอิฟก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามแจ๋วบ่ Story in Japan ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ